สวัสดีครับ ดูการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลอันนี้นั่นนะครับ ก็อย่างที่ทราบว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยก็ต้องหา x bar ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าไปเทียบ ว่าเบี่ยงเบนจาก x bar ไปเท่าไหร่นะครับ x bar ก็หาได้จาก 152 บวก 156 บวก 157 บวก 150 บวก 156 แล้วก็บวก 159 แล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดมีอยู่ 6 ตัวนะครับ x bar กดเครื่องคิดเลขกัน 152 บวก 156 บวก 157 บวก 150 บวก 156 บวก 159 เท่ากับ 930 หารด้วย 6 หารด้วย 6 ก็ได้ 1 3 ก็เป็น 5 6 5 30 55 เพราะฉะนั้นได้ค่าเฉลี่ย x bar ก็คือ 155 นะครับ ทีนี้ก็ตามนิยามของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยคือเอาแต่ละตัวไปลบ x bar นะครับ แล้วก็ยกกำลังสอง เสร็จแล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดแล้วก็ถอดรากนะครับ SD Standard Deviation เนี่ยก็ได้มาจาก เอาแต่ละตัวนะครับ xi เนี่ยลบ x bar แล้วก็ไปยกกำลังสองครับหารด้วย n มีกี่ตัวก็หารด้วยนั้น แล้วก็ถอดรากออกมานะครับ ก็ทำเลย 152 ลบ 155 ผมไม่เขียนแล้วกันนะครับ ก็กินในใจ 152 ลบ 155 ก็ได้ 3 จึงได้ลบ3ครับลบ3กำลังสอง บวกกับ ตัวถัดไป156 ลบ 155 ก็ได้ 1กำลังสองถัดไป 157 ลบ 155 ก็ได้ 2กำลังสอง ตัวนี้ได้ลบ5กำลังสอง 1กำลังสอง 4กำลังสอง ครับแล้วก็หารด้วย n หารด้วย n ก็คือ 6 ครับ แล้วก็ถอดราก ได้รูท3กำลังสองได้ 9 บวก 1 บวก 4 บวก 25 บวก 1 บวก 16 หารด้วย 6 ได้ 10 20 30 10 20 30 40 50 56 56 หารด้วย 6 ก็ได้ 9 9.3 ประมาณนะครับ square root ของ 9.3 คิดถูกไหมเนี่ย 10 20 30 40 50 56 ถูกแล้ว โอเค ก็ได้ square root 9.3 ออกมาเป็นค่า SD นะครับ กดเครื่องคิดเลขหาออกมาด้วยก็ได้นะครับ โดยปกติเราก็จะ ติดไว้ แบบนี้นะครับ ค่า SD เนี่ยนอกจากใช้วิธีคิดแบบนี้แล้วเนี่ย มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เขาก็ใช้สูตร เนี่ยนะครับ ใช้รูปทั่วไปเนี่ยกระจายออกมานะครับ ก็จะได้ค่า SD อีกแบบหนึ่ง วิธีการหาอีกแบบหนึ่งก็คือ square root ของ sigma xi กำลังสองนะครับ หารด้วย n แล้วก็ลบ x bar กำลังสอง แบบเนี้ยนะครับ ก็ได้ SD ออกมาเหมือนกันครับวิธีการนี้ก็ง่ายกว่าไม่ต้องคิดเลขเยอะนะครับ ลองมาคิดกันดู sigma xi กำลังสองคือเอาทุกตัวมายกกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกกัน ในที่นี้เลขอัดเนี้ยจะเยอะหน่อยนะครับ โอเค 152 152 คูณ152โอ้โห กี้แอบไปคิดมาแล้วนะครับ เอานี้ยกกำลังสองก็ได้นี้ออกมา เอามาบวกกัน คือมาซิกมานะครับ บวกกัน ก็ได้นี้144206 เสร็จแล้วหารด้วย n นะครับ หารด้วย n 144206 หารด้วย n หารด้วย 6 ก็ได้ 2 ลืมดู 24034.33 24034.33 แล้วก็ไปลบกับ x bar กำลังสอง x bar กำลังสองคือ155นะครับ155 155คูณ155เท่ากับ2ลืมดูอีกแล้ว24025 24025ภายใต้เครื่องหมายรากนะครับ 24034.33 ลบ 24025 เท่ากับ 9.33 นะครับ square root เราจะเห็นว่าได้เท่ากันนะครับ ก็ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือตามนิยามของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเลย คือเอาแต่ละตัวมาหาส่วนเบี่ยงเบนระหว่างค่าเฉลี่ย คือลบกับค่าเฉลี่ยครับ ลบไปลบไปทุกตัวเลย แล้วก็ยกกำลังสองหารด้วย n แล้วก็ถอดราก ถ้ากระจายออกมาก็จะได้แบบหน้าตาแบบนี้นะครับ เอาทุกตัวมายกกำลังสองรวมกัน หารด้วย n นะครับ แล้วก็ลบกับค่าเฉลี่ยกำลังสอง ก็ได้ออกมาเหมือนกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ